15 สิงหาคม 2568
ผลิตผลออกมาจะได้เป็นผลเมืองดี นาในที่ได้ตกปลูกไม่ดีพอปลูกไม่ดีก็ทำให้เสียที่นาเก็บเกี่ยวไปขายไม่ได้ราคาเสียเวลาเสียที่นาฟรีฟรี โยกไว้ ตัวจะเย็นผิวก็เป็นน้องใหญ่ไม่เล็กไม่ใหญ่ ก็อย่างนี้พอดีหากคนยิ่งโง่ยิ่งโง่ยิ่งมีเหมือนเจอกันสักทีปักไปดอกเออชา
พี่วางงดลงสติ๊กเกอร์นะถ้าส่งดาวให้จะดีมากเลย
เป็นข้าวพันกระทบคงกันข้าว ไอ้ที่เป็นข้าวไอ้สาวเป็นนาผลิตผลออกมาจะได้เป็นผลเมืองดี ไอ้ขยะที่ของ เหนื่อยหรือยัง เหนื่อยหรือยัง ใครยังไม่เหนื่อยส่งเสียงหน่อยแล้ว สุดยอด
เดี๋ยว
นะ
ไม่ต้องถามของร่างถามนักดนตรีเราเหนื่อยหรือยัง
เดี๋ยว ถามผมนี่ผมเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหม
ถ้านางรำไม่เหนื่อยผมก็ไม่เหนื่อย
โอ้โหนางรำไม่มีเหนื่อยนางรำชุดนี้เต้นกันยันเช้า
โอ้โหเดี๋ยวกูขอหยุดหอบแป๊บ แบบเยอะเกิน
ไม่มีความสุขจากด้านหน้าเวที
ครับผม
นะค่ำคืนนี้อีกยาวไกลสนุกกันให้เต็มที่การเต้นคือการออกกำลังกายคนที่เป็นเบาหวานคนที่เป็นความดันเต้นออกกำลังกายเหงื่อออกเนี่ยมันทำให้หายไปได้นะ
ครับผม นี่เป็นความสนุกสนานของรำวงสี่ภาคสุขสันต์วันสว่าง
หนึ่งเดียวในประเทศไทยที่ท่านหาดูที่ไหนไม่ได้แล้วครับ
จาก
นะครับวันนี้จัดให้ท่านดูกันนะครับรำวงสี่ภาคสุขสันต์วันสว่าง
ครับผม
ขอบคุณไปยัง พี่สุรชาติสมบัติเจริญด้วยจัดสรรปันเวลาหาศิลปินมาให้ท่านชมกันทุกคืนทุกคืนเลย
ครับผมขอบคุณที่ให้พวกเราทีมงานรำวงสี่ภาคสุขสันต์วันสว่าง ขอบคุณสามสาวทีสเกิร์ตด้วย
โอ้ย
สามสาวทีสเกิร์ตส่งเสียงหน่อยนะ แหม
เต้นตั้งแต่หัวค่ำตอนนี้ยังเต้นไม่อยู่เลย
โอ้โหสุดยอดอ่ะ
แข็งแรงมากเลยครับพี่สาว
ก็โอ้โหจะเต้นไม่ได้ไงท่าเต้นเหมือนอสม หยอกหยอก
ปากไม่ดีผมตบปากเลย
ว่าหยอกพี่ครับ
น่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารักเต้นน่ารัก
นะครับเราก็แบ่งสรร